มีข่าวดีมาแจ้ง ออมสินจัดชุดใหญ่ พักต้นยกเว้นดอกเบี้ยฟรี 3 เดือน พร้อมสินเชื่อฉุกเฉิน 20,000 บาท สมัครได้ที่ MyMo หรือทุกสาขาทั่วประเทศวันนี้ถึง 31 มกราคม 2569 ธนาคารออมสินมีโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ เช่น ภัยพิบัติชายแดน หรืออุทกภัย โดยมีสินเชื่อฉุกเฉินวงเงินสูงสุดถึง 20,000 บาท สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และมีช่วงพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 3 เดือนแรก ก่อนจะเริ่มผ่อนเดือนที่ 4 ด้วยดอกเบี้ยอัตราพิเศษ ลูกค้าเดิมที่ได้รับผลกระทบสามารถแจ้งขอพักหนี้พร้อมฟรีดอกเบี้ย 3 เดือนได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา หรือผ่านแอป MyMo ภายในกำหนด รายละเอียดสินเชื่อฉุกเฉินผู้ประสบภัย วงเงินไม่เกิน 20,000 บาทต่อราย หลักประกันไม่ต้องใช้ พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 3 เดือนแรก ยกเว้นดอกเบี้ยให้ ดอกเบี้ยเดือนที่ 4 เป็นต้นไป 0.60% ต่อเดือน ระยะเวลาผ่อนสูงสุดถึง 24 เดือน สำหรับลูกค้าเดิมที่ได้รับผลกระทบ พักชำระหนี้หยุดจ่ายทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย 3 เดือน ยกดอกเบี้ยให้ แจ้งความประสงค์สามารถแจ้งได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา หรือที่แอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ระยะเวลามีกำหนดแจ้งความประสงค์เช่นภายใน 31 มกราคม 2569 สำหรับบางพื้นที่นะคะ วิธีดำเนินการก็คือติดต่อสาขาไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเพื่อสอบถามและขอเข้าร่วมมาตรการนะคะ แจ้งความจำนงและขอใช้สิทธิ์สินเชื่อฉุกเฉิน หรือขอพักชำระหนี้จากผลกระทบภัยพิบัติ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ สอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารถึงเอกสารที่ต้องใช้ เช่น บัตรประชาชน เอกสารยืนยันผลกระทบจากภัยพิบัติเป็นต้นนะคะ มาตรการนี้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ เช่น ภัยพิบัติชายแดน หรืออุทกภัย และเงื่อนไขอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของธนาคารออมสินนะคะ ใครที่สนใจก็ไปติดต่อที่ธนาคารออมสินได้เลยนะคะ ไม่งั้นก็สมัครแอป MyMo แล้วก็เข้าไปทำการกรอกสมัครเลยนะคะ ซึ่งไม่ต้องมีคนค้ำประกันแต่อย่างใด ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ต้องการเงินใช้ฉุกเฉินนะคะ ก็จะพักทั้งชำระเงินต้นและยกเว้นดอกเบี้ยให้ถึง 3 เดือนเลยนะคะ ใครสนใจก็ไปติดต่อที่ธนาคารออมสินได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ หรือว่าเราไปสมัครผ่านแอป MyMo ของธนาคารออมสินได้นะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารของทางช่องนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรนั้นคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ